สวัสดีครับข้าปันนะครับ อยู่กับผมในเกม Minecraft Bedwar อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับโอแปงอีกเช่นเคย แล้วก็มีพี่เจไดมาด้วยนะครับ เขาเคยมาอยู่ในช่องเราตั้งแต่ช่วงนู้นตั้งแต่นานแล้วนะครับ เราตอนนั้นผมยัง
เอ๊ะ
ตัดคลิปไม่ค่อยเป็นอยู่เลย ผมยัง ไม่ตัดอยู่เลยนะมันตั้งนานแล้วครับ
ไปเริ่มตัดบทไป
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ
เย้
แล้วกันดาบได้พี่เจไดเล่นเวอร์ชันอะไรครับ
หนึ่งจุดแปดจุดเก้าครับ
เออใช้แปดลืม
บ้าน บ้านบ้านเอาไปต่อบล็อกพี่บ้านเอาไปต่อบล็อกเอาไปต่อบล็อกเร็วๆเอาไปต่อเอาไปต่อ
หนึ่งอันเนี่ยนะพี่
พี่ต่อไม่เก่งพี่ต่อฟ้าบิดไม่ได้
หนึ่งอัน ให้ตอนนี้หนูก็กากลงเรื่อยๆแล้วพี่
เรียบร้อย
ไอ้กระตุก
มากลางได้แล้วเรา
Let's go โอ้ย
โอแปงไปเลยจังหวะนี้โอแปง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 ว่ะโอแปงอ่ะ
ผมเก็บไปแล้วก่อนเนี่ยแบก
เดี๋ยวพี่เก็บให้เดี๋ยวพี่เก็บกลับไปให้อย่าเพิ่งเอาไปซื้อนะอย่าเพิ่งเอาไปซื้ออะไรเอาไปซื้อ obsidian ก่อน
เออผมไม่ซื้อหรอก
เอาเจริญพรถ้างั้นพี่ซื้อดาบก็แล้วกัน
เอ้าโหเกินไปเจนี่แม่งเหลี่ยม
พี่บอกแล้วพี่เอามากันเป็น obsidian ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยรอด้วยเดือดเดือดเดือดรอด้วยเดือดรอด้วยบ้านบ้านบ้านรอก่อนรอ
เออ ไปแล้วนั่นน่ะแล้วทำไมไม่ไปบุกสีน้ำเงินอ่ะเอ้าสีน้ำเงินมาออกไปแล้วนี่หว่า
Yes sir เอ้ยรอหน่อยก็ดี
โอ้ยเออใครก็ได้ช่วยด้วยอ่าตายเรียบร้อย
เขาว่า yes sir มาเต็มหัว เตะ
เรียบร้อย
อ้าวโอแปงสวย
เรียบร้อย
<laughs> อ้าวแล้วศัตรูแค่สีสีเขียวแล้วอ่ะทำไมมันง่ายจัง
มันเหลือ มันเหลือเลือดสองพี่
กันแบบไม่เล่นน่ะ
กันเยอะแต่ว่าถ้าพวกเราไปกันหมดก็จบปะ
หมายถึงมันเนาะ
เรา
เย้
เออไม่ไม่ขับนะ
เนี่ย brother gone
เออ
ใครเป็นคนตีเตียงบอกมาก่อนใครเป็นคนตีเตียง
เอ่อป้านรอแป๊บนึงไปเอาของก่อน
สีเขียวมันถือไฟบอลแล้ว
ใครจะเป็นคนตีเตียงถามก่อน
สีเขียวมันถือไฟบอลแล้ว สีเขียวมันถือไฟบอลแล้ว
<laughs> มันรู้ชะตากรรม
หนีดีกว่าไอ้บล็อกหมดแล้ว
อืมแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไปช่วยบ้านแป๊บนึง
อยู่หลังแปงเนี่ย
อ่าฮะ
อยู่หลังแปงเนี่ย
อ่าอ่ะพี่พร้อมแล้วปั้นเออ
อ้าวเหรอ
แล้วทำไมหนู
มานี่ไอ้เจ้าอ้วน
พี่ ทำไมพวกพี่ของฟูกัน แล้วทำไมหนูของแบบนี้
มานี่ เอออย่าอย่าอย่านะเออไม่โดนไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะไม่โดน
กันมัน
สองสามสี่
พี่ไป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 
พี่ยื้อไว้ยื้อ
เออใครก็ได้
ไป
ไว้
ช่วยช่วยต่อบล็อกสูงสูงหน่อยได้ปะอย่าต่อบล็อกสูงมากนะไม่งั้นมันไม่งั้นมันในนั่นนะว้ายว้ายกระตก
ไปไป ไม่ไม่ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองรอบเอ้
อันนี้ดี
ยเหลือเรื่องสามเอ้ย
เฮ้ยหนีก่อนทุกคนหนีก่อนทุกคนหนีก่อนเอ๊ะเอ๊ะ
หนีก็เตรียมแตก
อย่าต่อไปสูงมากนะถ้าต่อไปสูงมากฉันบอกเลยว่าถ้าตกตกลงมาทีนึงนี่ร้องจากนะ
เรียบร้อยพี่มันตกแล้วผมฉลาดเกินไป
เย้
แตก แตก เออต่อไปสีเขียวน่าจะรู้ชะตากรรมตัวเองนะ
เขียว
ไม่มีสีเดียวพี่
บุกเลยเปล่า เพราะว่าพี่พี่มี
แป๊บนึงพี่
หนูบุกอยู่เนี่ยหนูบุกอยู่หนูบุกอยู่
ของพร้อมแล้วเนี่ยไปบุกเลยเปล่า
ผมก็พร้อมแล้วพี่
มันมันเห็นหนูแล้ว มันอยู่ไหนอะ
ผมขอเอาไปสีเหลืองแป๊บ
ก็อยู่ที่ฐานมันอะ
มันไม่อยู่ เมื่อกี้มันเพิ่งวิ่งมา
อ้าวแม่
อะล้าง
หา
โทรมา
ล้าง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 
หนู
อ้าวชิดแม่โทรมาแป๊บนึงพี่
ป้อง มีธุระ
ไม่เป็นไรพี่ ไปเลยเล่นเล่นเล่น
เจอละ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 
โอ้
มันหายไปไหนอะนั่นไงเจอแล้วนั่นอะ
คลิปแดด
เปิดประตูตีเปิดประตูตีแมวก่อนเลยอย่างแรก
โอ้ โอ้โอ้
ยะ
my god
แม่โทรมาผิดใช่ไหม
ดึ มดึมเดอเดอดึมดึมเดอเด
Oh my god
อดึมดึมเดอเดอดึม
Oh my god เดอเดอเดมเดมเดอเดอเดมเดมเดอเดอเดม
เดอเดอดึม มานี่ไอ้เจ้าสีเขียวแกคงรู้ชะตากรรมตัวเองสินะ
รู้ชะตาช้ำตัวเองคืออะไรพี่
ชะตากรรมเว้ย เอ๊ะมานี่ดิเพื่อนมานี่
พี่บอกว่าชะตาช้ำตัวเองอะ ถ้ามันมาสีเหลืองมัน่จะเจอหนู
มานี เจ้าอ้วน
ว้าว
เอาตกตายเอาเอาแตกแตกเอาเอาระเบิดทีนึงไป
เล
อะเดะอะเดะอะเดะอะบุ้ม
่ ชนะแล้ว
กดออกก่อน
ไปไปไปเจอกันเตรียมต่อไปครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ในเกมต่อไปกันแล้วนะครับ
มังกรมังกรมังกรเธอ
ได้ด่าน
ในด่านอะไรครับ
แอชโฮครับ ไปไปด่านนี้คล้ายๆด่าน Lighthouse เลยแต่มันเป็น Lighthouse เวอร์ชันเวอร์ชันสี่สี่นะ เป็น
เอ้ยโอเค
อ๋อก็คือพี่เคยเห็นอยู่ก็คือไม่ต้องกดชิปแล้วก็แบบค่อยๆเดินไปเลยใช่ไหมล่ะ
อันนั้นกอดบิดพี่อันนั้นกอดบิดพี่
อ๋อนั่นก็บิด
เดี๋ยว
ผิดอันแน่ช่างมัน
แค่มันจะผม
เดี๋ยวครั้งนี้พี่กันบ้านเองโอเคป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้พี่กันบ้าน
ผมว่าเคย speed bridge นะมันจะแบบเร็วแบบโคตรๆอะกด
เพราะว่าดูจากรูปการแล้วอ่ะพวกเราน่าจะตึงกับสีแดง
shift กด shift แบบ ไร้เทียมทาน
อ๋อ ตกใจอ่ะตกใจ
เอากี่ตาล่ะถามก่อนเอากี่ตา
อืม
สิบตาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกตาเดี๋ยวสามตาก็ได้
โอ้ยจนกว่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บบ้าเธอก่อน
ก่อนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สีสีเหลืองมียาล่องหน
โคตรน่าเกลียด
yes sir พี่
เสียจังหวะยังไง
แต่มันก็แต่มันมันเอาไว้แก้ไงสำหรับคนที่โดนตีแบบทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยว ว่า ก็เป็นความสุขใครความสุขมันเนาะ
มันจะได้สวน มันจะได้สวนได้ไงพี่ เอาไว้สวนอะ แต่เหมือนฝั่งนู้น
ไม่แต่ถ้าใครใช้เบ็ดตกปลาไม่เป็นคือกระจอกเลยนะ
อืมใช่พี่
อย่างเช่นผมอะ
<laughs> เหมือนกัน
ใช้เป็นอยู่นิดเดียวโดนสองครั้งสอง
เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ ไงสวัสดีพักพวกบ๊ายบาย
อ้าว
บ๊ายบาย
ใครก็ได้ไปบุกสีเหลืองทีใครก็ได้ไปบุกสีเหลืองที
เอาไงสวัสดีจะเอาด้วยเปล่า ไงเอาด้วยเปล่าฮะ
อ่าพี่ผมไปด้วย
ไอ้แน่นั่นรู้ทันอีก
เอานี่ เอาไป
อ่ะสวย
Thank you. เนบราเดกอน
อุ้ยกระสุนรถนั่น
โหจังหวะโคตรดีอ่ะผมลงไปชาร์จมันแล้วมันมีบล็อกอยู่ข้างหลังผมทำให้ผมไม่ตก เนบราเดกอน
เอ้าสวัสดี เฮ้ย สีแดงแป้ง
เนบราเดกอน
กับ
ซ้าย
ไหน
โอ้โห ดูมันกัน
เอ้ยจะระวังสีเหลืองด้วยนะเพราะพวกเราไม่ได้ไปเก็บเอมอรอนตรงกลางเลยแล้วสีเหลืองมันไปเก็บอ่ะ
อืม
เห็นแปลกเลยพี่
พี่ เอ่อ แป้งแป้งแป้ง เราต้องไปบุกแล้วนะไอ้สีแดงอะแล้วเราอยู่ใกล้กันขนาดนี้แล้วนะ
อ้าว เดี๋ยวนะสีเหลืองมันจะไปบุกสีแดงว่ะ
อ่านะ มันก็พยายามที่ศัตรูไง
ปั้นปั้นเอาที่ขุดมาด้วยเอาที่ขุดมาด้วยเร็วๆ
สีแดง สีแดงพี่ สีแดง
เออรู้อยู่แล้ว
ไป
อุ้ยธนูเหรอ
<laughs> ไม่มีทางรอดแล้ว
พี่อะไร <laughs> ตาย ตาย
แฟลต
เกิดอะไรขึ้นพี่
แต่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 
ไม่ถึง
โดดเลยโดดได้
ไม่ถึง ไม่ถึงแน่นอน
ถือ
ไม่ถึงไม่ถึง
ถือ เนบราเด
อะไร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 
แป๊บหนึ่งคัน
ป้าเดี๋ยวที่ขุดมาไหมที่ขุดที่
เอาดิเอาดิ
เอามา
ขุด ทีเอ็น ทีก็ได้
เออเอาดิอย่ามาเล่นนะ
มี โอ้ my god แป้ง trap trap แป้งเขาโดน
เฮ้ย
trap
โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย
ช่วยยิงระยะไกลอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย
มันเซมัน
แอปเปิลทองหนู
เนบราเดกันตุ้มไม่โดน ไม่โดน
อะไร
โอ้ยแดงไป
เฮ้ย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 สีแดงสีแดง
Brother go
ไอแดงมาเหรอพี่แดงมาเหรอแดงมาเหรอ
พี่มาทันพี่มาทัน เออเออ
ค่ะค่ะค่ะนั่นแหละเด้
พี่มาทันพี่มาทันเออ
เด้มาถึงก่อนหนูถืออยู่เนี่ยดาบเนี่ย
เอาผมไปผิดทางไอ้
พี่มันเหลือเลือดหนึ่งมันตายโอเคเกือบตายแล้วเมื่อกี้
มาผิดทางอีกโอ้อ้าวไอ้เหี้ยตกเออผมระเบิดเตียงมาแล้วเนี่ยโอ้เห็นเตียงแล้วด้วยโอ้
มันเหลือเลือดสามมันเหลือเลือดสี่มันเหลือเลือดหนึ่งพี่เมื่อกี้พี่ไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะ
ไม่มันเลย
โอ้ยมันกินแอปเปิลทอง
ผมทำอย่างนั้นแล้วแล้วผมก็ตกตาย
ใครก็ได้ไปช่วยทีตอนนี้ฉันไม่ได้อ่ะเกมโคตรยื้อเลยอ่ะ
กินยาล่องหนดิ มันไปแล้วนั่นโคตรซีโรงเรียนพนันไป <laughs> บายบายไปแล้วมันมันไปแล้วมันไปแล้ว
เมื่อกี้สะ
ไป
มันไปแล้ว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 นะปั้นถ้ามันขึ้นไปอ่ะปั้นตีมันให้ตกเลยนะ
ก็น้ำยาล้างหุ่นไม่หายโอเค
สวยละ
มันตายก่อนไว้นั่นอ่ะไปเลยไปเลยมันมีฝั่งนั้นมันมีแค่คนเดียวตอนนี้มันกำลังถ่วงเวลากับปั้นอยู่ปั้นปั้นเฮ้ยอ่ะอู้เราล่ะไปไปไปอู้เรา
เรียบร้อย
มันฆ่าเพื่อตัวเองอย่าไปอย่าไปต่อขึ้นต่อขึ้นมันต่อขึ้น
ก็เนี่ยหนูต่อขึ้นอยู่เนี่ยหนูไม่มีแอปเปิลทองแล้วอ่ะแอปหมดแล้วอ่ะแก๊ปหมดแล้วอ่ะ
ไปไป ไม่ต้องไม่ต้องลองแล้วก็เอาแค่นั้นอะไรอะมันเบียดพี่มันเบียดเป๊ะไม่แต่ไม่ยอมไอ้อะโอ้ยมันเบียดพี่จะโตเลยอ่ะปั้นปั้นอย่ากระโดดสูงขนาดนั้นเดี๋ยวปั้นตายอ่ะ
ผมกำลังจะไปบ
มันอยู่ตรูงฐานว่ะมันอยู่ตรงฐานนะ
ก
เห็นแล้วพี่
เฮ้ยโอแปงรีบรีบตีเตียงมันเร็วๆมัน
ผมหนึ่งพี่
มันเล็งกับปั้นอยู่เนี่ย
ได้พี่
มันเล็งปั้นอยู่สามตัวเลยเนี่ยเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ฐานมันกำลังคิดอยู่ว่าจะออกมาดีไหม
หนูก็ แตก
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้นหนีหนีหนีอยู่ที่ต่อแล้วหนีเลยให้โอแปงไปไปไปตีเตียงมันเอ้าเฮ้ยโอแปงโอแปงโอแปงเตรียมของตีตีสีเหลืองเลยสีเหลืองมันจะไปตีเตียงสีสีแดงแล้วเอาสีสีเหลืองตกเอาเอาระเบิดแตกนะปุ้งเฮ้ยเตียงมันเห็นแล้วเตียงเห็นแล้วเตียงเตียงมันถูกเห็นแล้ว
เออเนี่ยนั่นแหละแปลง
อ้าวมีคนมาระเบิดอีกตัวหนึ่ง อีกตาหนึ่งเอาดี ไปเลย โอ้แปงไปเลย โอ้แปงโอ้แปงไปไปตีมันเออเฮ้ยตีเตียงมันได้ตีเตียงมันได้โอ้แปงต่อขึ้นก่อนต่อขึ้นต่อขึ้น
เตียงแตกแล้วพี่
เตียงมันแตกแล้ว
เตียงแตกแล้ว
เอาเตียงมันแตกแล้วเหรอ นี่ลงดินพนันมากเลยพนันกับชีวิตตัวเองเนี่ยเอาแตกแตกแตกยังไงปั้นก็แตกอะปั้นแตกแน่ๆปั้นแตกแน่ๆ
ปัน โอ้โห โอ้โห จะต่อบล็อกหาอะไรขึ้นขนาดนั้น
ปั้นต่อขึ้นสิปั้นต่อขึ้นต่อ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 เออสวยเยี่ยม
ปันอ้าวเป็นไงล่ะอีก
ตายแน่ๆตายแน่ๆเออ
อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ